อัดไปแล้วไม่รู้ไม่รู้อัดไปแล้ว เห็นแล้วเลยครับนี่เกมไมครับในไมครับชีวิตรอดกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งในวันนี้มาทำฟาร์มเลเวลอัตโนมัตินะฮะไม่อัตโนมัติหรอก พูดให้มันเท่ๆเฉย ซึ่งนะฮะเราได้ลงเหมืองกันนอกรอบไปนิดนึง แล้วก็เจอถ่านมาจำนวนมาก มหาศาล ถ่านถ่านที่เจอเยอะนะ กระติดเดียว ลืมเรื่องของ เห็นปะล่ะ Enderman มันเมากาว งงเราก็งงเหมือนกัน เพื่อนผมมีดาบไฟนะไม่ต้องสนใจฮะ แล้วก็มาทำสิ่งที่สำคัญที่สุด ขุดแร่นั่นเอง เกินเกินเพื่อนมันโกงเกินอันนั้นน่ะ ไม่ต้องกลัวมันหรอก เรา เออ อยู่ก็งงเนาะมันวับไปวับมาเว้ยมันวับไปวับมาแล้วก็วับมาใส่หน้าเราเว้ยแล้วมันก็คิดว่าเรามองหน้ามัน อะไรวะ ไม่รู้ แล้วถ่านที่เหลืออยู่ไหนหมดอะ ถ่านที่เหลือ เอ็น เอ็นเดอร์เอ้ยไอยูไอยู ถ่านถ่านบล็อกไปไหนหมดอะมึงเอาไปเผาแล้วเหรอ ไหนอะ เออ ซึ่งผมได้ซ่อม fortune ใหม่นะฮะ ซึ่ง fortune มันอนาถมาก ขุดทีเดียวก็พังแล้วมั้งถ้าเป็นตอนนั้นน่ะ แล้วก็ผมผมเกิดผม เวลผมน้อยมากใช่ไหมคะที่แล้วอะ แล้วเวลผม เหลือศูนย์นะเมื่อกี้แล้วผมก็เป็น Ender แมว ตุบๆนะ ไม่ใช่ Enderman ฮะแฟน phantom ปะ เออไม่ได้นอนเลยขุดเหมืองอย่างเดียว โอเคฮะถ่านสี่เก้าอัน วันนี้จะได้เยอะหน่อย ซิลท็อต ซิลท็อตแสดงว่า silk touch เรามีใช้สองคนละ ไม่ต้องมาแชร์กันละ เริ่มหกสิบยี่ยี่สิบเก้าอะ บอกว่ายี่สิบเก้า เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเวลยี่สิบกันไวมาก เพราะว่าเราจะ เอ เอฟ เค ฟาร์มซอมบี้กัน ซึ่งพัดซึ่งวันไหนเราจะ stream ซึ่งพัดซึ่งวันนี้นะ อาจจะลงแค่ประมาณสักนิดเดียวนะเพราะว่าจริงๆจริงๆผมอัพสองคลิปแหละเพราะผมลืมลงคลิปนะฮะเมื่อวาน <laughs> ชามเน็ตได้ได้ได้เลยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เอ่อเพชรเพชรเพชรสกัดตั้งหน่อยปั๊บปั๊บปั๊บเพชรได้เท่าไหร่ เพชรได้แปดเม็ดโอ้โหอย่างคุ้มอะสามเม็ดได้แปดเม็ดอันนี้กำไรปกติ ปกติถ้าขุดแบบฟอร์จูนเนี่ยเราจะไม่ค่อยขาดทุนอยู่ละเออจะลงลาวาแล้วกัน โอเคฮะโอ้โหโอ้โหเกือบกองอะลาพิษลาพิษสี่อันได้เกือบกองอย่าง sharpness สามเลยเหรอ ไปไม่พังกลายเป็นพังไม่เกี่ยว โอเคยูเพชรเพชรอยู่กับเองหมดเลยเออยูเราเราเอาแร่มาปนกันหมดเลย ลืมแยกอีกอะคืองงเหมือนกันว่าเราจะทำกล่องแยกเพื่ออะไรที่เราไม่ได้แยกอะไรเลย อย่างแปลกอะทำเพื่ออะไรเลเวลเหรอ เดี๋ยวทำฟาร์มเลเวลให้วันนี้ มันเป็น อ่ายูเพชรอยู่ไหนยูเพชรอยู่ไหน เพชรอยู่ไหน จะซ่อมจะซ่อม silk touch โอเค เออแล้วแล้วเมื่อกี้เราเอาเพชรมา แล้วแล้วก็เอาเพชรไปเก็บ แล้วก็ลืมว่าเพชรอยู่ไหน ชันละเอ้ย เออไม่เป็นไร มีเกาะ ท่านประเมินพลังขั้นต่ำไปกล้าเกียรติท่าน <laughs> มา โอเค ชื่อชื่อ silk touch เลเวลเลเวลหมด เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยทำฟาร์มเวลไงทำไหมเนี่ยฟาร์มเวลเนี่ย เออ ฮะเหมือนเหมือนมาโปรโมทอะเหมือนเหมือนเหมือนไอ้มาโปรโมทคลิปอะเอาจริงๆป่ะก็เลยทำฟาร์มเวลก็แบบเฮ้ยเวลหมดเวลหมดเนี่ยเหมือนจะมาแก้ปัญหาเนี่ยเหมือนเรียกช่างแอร์มาแก้ปัญหาเข้าใจป่ะ โอเค ผมจะเว้นสักสามช่องประมาณ โอเคอยู่ โอ้โห ลอยน้ำไปซะเอาไม้ปลูกที่ไหน ยูขอไม่เก็บขอคุณก็เก็บมาเป็นระเบียบได้ป่ะเริ่มขี้เกียจละ อะไร เหรอ เอ่อ fire aspect แล้วก็ smite smite คือตี monster แรงขึ้น เนี่ยเดี๋ยวกูจะหา monster สักตัวตี อยู่เพื่อน smite smite ตี monster อีกอันนึงเอาไว้ตีให้ monster มันติดแล้วก็เอาเอาซ้ำ monster อีกทีเฮ้ยอันนี้อันนี้ดีมากยูเราเราทำฟาร์มซอมบี้กันใช่ปะมึงก็เองก็เอาอันนี้ไปตีซอมบี้เลย ยูขอเก็บแบบไม่เป็นระเบียบได้ไหม เก็บแบบเป็นระเบียบรู้สึกหงุดหงิด ขี้เกียจเดิน เวลาเวลาเราขี้เกียจ แยกแยกดีๆไม่ได้ฮะเราต้องเก็บแบบทุเรศทุลัง เออ เดี๋ยวนะแป๊บนึงขอเก็บพวกแร่ก่อน เฮ้ยมันจะ โอเคไปซิลท็อต ซิลท็อตประจันบาน เอ็งเอ็งใช้ซิลท็อตปะ มา ไปกัน จริงๆเราควรจะฟูเอ้ย creeper เกิด creeper เกิดตู้เหมืองเหมืองพัง ซ่อมกันอีก ตกแต่งทำเหลือเกินอยากตกแต่ง ตกแต่งด้วยแรงระเบิด ช่างมันเถอะ ลงได้ก็ลงไปก่อน โลกบิดเบี้ยวต่างหาก ตามเป็นแฟนของยายเพื่อน นะ ไม่ต้อง ดูนี่จะมาทำฟาร์มซิลช็อตนะครับ จะทำเสียงทำไมวะ ใช่มันใช้งานได้นานมาก โอ้คิดดูขนาดไม่ใช้ mending นะ มี mending ขนาดไหนอะ เกิดเลยเหรอ ใช่หายากมาก ต้องต้องทำฟาร์มเอง เอ้าเอ็งเดินเลยแล้วเพื่อน เอ้าโอ้โห ป้ายบอกไม่เดิน อ๋อ นึกนึกว่าป้ายมีบอกแล้วไม่เดิน เกมทุบหินออกนะ monster จะได้เกิดง่ายขึ้น โอ้โห พูดไม่ขาดคำคือต่อหน้าต่อตา ไม่เอาไม่เอา ขอทำขอขุดฟาร์มก่อน ต่อบล็อกขึ้นมา เอ่อยูขุดข้างล่างช่วยหน่อย เดี๋ยวจะขุดไอ้รอบๆออก ขุดข้างล่างอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องขุดสกง spawn นะ เล่นเป็นใช่ไหม รู้ใช่ไหม อืม ขุดกรง spawn ขุดกรง spawn ที่จ่าแน่นอน ลืมอุด เกียจอุด เปิดแอร์แป๊บ โอเค อ่าไอ้ร่องขุด เกียจ ที่ขุดกูจะพังอยู่แล้วไงตอนนั้นอะ มองไม่เห็นด้วย ไม่ได้สำรวจข้างหลัง เอ้ยขุดขุดขุดตรงนี้เหรอได้ปะเนี่ย monster มันจะเกิดรัศมีนี้เหรอเพื่อน ขุดลงไปประมาณบล็อกหนึ่งสองบล็อกสองบล็อกอยู่สองบล็อก มีประมาณนี้แหละ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องบล็อกบล็อกบล็อกนี้บล็อกนี้เออ ได้ปั๊มเราได้ยืนปั๊มเวลสบายใจ ไม่รู้อะ โหยไอยูไอยูมีสองเครื่องสบายเลยปั๊ม ปั๊มปั๊มเวลไปตี monster ไป ไปไป รีบจะรีบ มีปะ มีอยู่มั้ง แป๊บนึงนะอยู่ขอขอเวลาสักครู่นะให้โดน โอเค เดี๋ยวขุดทางโอ้ยเกิดแล้วเกิดแล้ว มัน มันไม่รู้อ่ะ มันต้องปักท็อตเพิ่มอีก ช่างมันเถอะ เอง เองเองมี damage อยู่แล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวขุด redstone นิดนึง อ่าประมาณนี้ น้ำน้ำมันจะไหลเจ็ดบล็อกเพื่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค พอดี แล้วก็ช่องนี้ใครขุดอีกนิดนึง ทางรู้สึกทำง่ายทำง่ายเนาะ มันก็ง่ายแหละ simple เหลือเกิน อ่า ตรงนี้ขอ ตรงตรงนี้ขออุดไว้ก่อนนะ ไอ้ตรงทางลงเราเนี่ย ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยขุดแบบรอบๆเอา ไม่เจอเหล็กได้อยู่ เอาปะ ข้างบนข้างบนนิดหน่อย ให้มันแบบงานเนี้ยบ โอเค ตรงตรงนี้ตรงตรงนี้กว้างกี่บล็อกแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค ตรงนี้เป็นที่ที่ให้ซอมบี้มันไป โอเค โอเค มันทะลุมาทางเราตรงนี้ไอยู มี มีพวก slab ปะ ครับ มีได้เอาไม้ลงมาปะเนี่ย เอาครับ slab ได้ปะเนี่ยอย่างเงี้ย เอาอยู่ครับ slab ไม่ได้แย่แล้ว ต้องตีไกล ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ทำได้อยู่ ได้อยู่ก็ไม่ได้ เฮ้ ไม่ใช่ เอ่อ ไม่ไม่เราเราต้องใช้เราต้องใช้ slab ไง มันก็ต้องใช้ไม้ครับ slab อยู่แล้วปะวะ ของเราครับไม่เห็นได้เลยมี slab หินตั้งเยอะ เอ็งเอ็งได้เอาตัว craft มาเปล่ามัน craft หินหยาบเหรอ ไม่ได้นะ เห็นไหม เอออย่างนี้น้ำก่อนวางน้ำก่อน ใจเย็นวางน้ำก่อน โอ้บอกว่าวางน้ำก่อนไอ้นี่ ไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวแต่ ของดีทุกอย่างมันเป็นทางขึ้น เอ้ยเราเราเรา save ไปแล้วนี่ phantom ไม่เกิดแล้ว อะไรเนี่ยทำไมทางนี้น้ำมันมาไม่ถึงอ่ะ งงนะเนี่ย อืม เดี๋ยวอยู่ น้ำ bug what น้ำ bug ไอยู น้ำ bug เพื่อน อะไรครับเนี่ยน้ำบั๊กเหรอ อันนี้กี่บล็อกเนี่ย สาม สี่ห้าหกเจ็ด นี่คือกี่บล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้มันไหลมาแค่กี่บล็อกวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้ามันไหลมาแค่ห้าบล็อกเองเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย แป๊บนึงกูขออุดตรงนี้นิดนึง ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง อ๋อและ มีทางไปข้างล่างนี่เองว่าอยู่ทำไมมันเป็นอย่างนี้ อุดก่อนลืมอุด โอเคเมื่อเรารู้ต้นตอของสาเหตุครับเราก็ต้องแก้ฮะ แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรยาก แล้วก็ไม่มีอะไรง่าย โอเคระบบได้ไหมเนี่ย โอเค ทางลงมาใช่ไหม ทางที่เพื่อนระบบ โอเคเรียบร้อยระบบใช้งานได้แล้ว ต่อมาเหลือเพียง นี้โอเค แค่นี้มันก็จะไหลมาเดี๋ยวเดี๋ยวมันเลยเจ็ดบล็อกได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวไอยูระบบผิดพลาด เดี๋ยวนะ อ๋อทุบทุบลงมาแล้วมันตกมา งั้นนี่จะวางโต๊ะค้างตรงนี้เลยเล่นโคตรพิเรนเลย พิเรนเกินเพื่อน เอ๊ะตรงนี้ขอวางไว้ก่อนมันไหลตกได้ น้ำก่อน อะไรเนี่ยมันได้กี่บล็อกเนี่ยมันต้องมาเจ็ดบล็อกไม่ใช่เหรอ อ๋อเจ็ดบล็อกอยู่ตรงนี้ กะผิดกะผิด ไอ้ยู ตัวปั่นอยู่ วางบล็อกก่อนวางบล็อกก่อนอย่างงี้วางบล็อกอย่างนี้ก่อนเอ๊ะเรายังไม่ได้ไปแก้ข้างบนเลยแป๊บนึง หาทางขึ้นก่อนหาทางขั้นขึ้นดีๆประมาณตรงนี้แล้วกัน ดีตรงไหนวะเนี่ยตกน้ำ เป็นฟาร์มที่โคตรวุ่นวายอ่ะ จะไม่วุ่นวายเว้ยถ้าเราถ้าเราทำประตูทางขึ้นไปดีๆ อันนี้เราทำทางไป เอออินฟูแคป โอเคยูได้ทางขึ้นดีๆแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ขอทำทางปิดก่อน เดี๋ยวมันเกิดว่าข้างนอกอีก ผมบอกเลยว่าฟาร์มมันทำง่ายนะฮะ ถ้าเราไม่กะ <laughs> บล็อกผิด ยูยูยากป่ะรอบนี้ ไม่ยากหรอกรู้สึกรู้สึกว่าง่ายกว่า รู้สึกว่าง่ายกว่าทำอย่างอื่นอีก โอเคอุดให้มันแบบสวยๆนิดนึงฮะ ง่ายง่าย เออแต่ถ้าเราขุดแต่ถ้าเราขุดทางไปขุดทางมาเจอกาเวลนี่ก็หัวร้อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดินเดินอ้อมก่อน ขุดอ้อมโลกเกิดยังซอมบี้เกิดยัง ปับ ทุบออกทุบออกเอ้ย ใช้ซิลท็อตทุบไม่ได้ต้องใช้ต้องใช้ท็อตทุบ นี่ไงเกิดแล้วนี่ ใช้งานได้ใช้งานได้ ข้างล่างอุดยังข้างล่างอุดยัง เอออยู่แล้วแล้วเราทำไมไม่ทำ hopper วะ เดี๋ยวค่อยแก้แล้วกันทำแบบไม่อัตโนมัติไปก่อน ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยไปอัตโนมัตินอกรอบโอเคป่ะ อยู่โอเคป่ะเดี๋ยวค่อยไปทำอัตอัตโนมัตินอกรอบ ตอนนี้มันอัตโนมัติไม่ได้เพราะลืมทำ เหล็กก็เยอะนะแต่ลืมทำ hopper โคตรคุ้มสุดยอดจริงๆเราจะ ทำการวางอุดไว้ ให้มันมืดที่สุดเท่าที่มันจะมืดได้นะฮะ อ๋อที่เหล็กมันมันหลุดอ่ะ เอาแล้วเอ็งอุดอะไร ไม่ต้องวางข้างล่างหรือเปล่า อ๋อทดสอบ เออ ยูยูยูบอกอย่างหนึ่งเองเองต้องวางข้างล่างไม่ใช่ข้างบนค่ะ เฮ้ย เออเออถูกแล้วถูกแล้ว อ๋อไม่เกิดละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคแล้วก็ปล่อยให้เขาทำเรื่องกันไปนะส่วนผมก็จะไปทำการ เอาแร่ไปแตกกันก่อนนะ อืม เดี๋ยวเอาเอาอีกเครื่องหนึ่งอะเปิด YouTube ไปแล้วก็ดูไปแล้วก็ตีไปตีซอมบี้ไปอะชิวๆอะ แบบมือนึงกดมือนึงดู YouTube อะ เออ เอ็งจริงๆใช้ auto click เลยก็ได้นะหมู auto click อะรู้จักป่ะแอป auto click อะใช้ได้เหมือนกัน ใช่ เดี๋ยวเราต้องไปแก้ระบบอีกนิดนึง ตรง hopper อะไรปัญหาหลัก เราเท่าไหร่วะ ช่างเถอะ ขอขอแก้ไขระบบก่อน ขอแก้ระบบก่อน เอาเอ้ยเอากล่องมาพอดีเลยว่ะยูโอ้ยสวยสวยสวย เอากล่องมาพอดีเลยทำ hopper ทัน อืม เอ็งเหลือไม้ปะ มันต้องใช้กล่องอีกอันหนึ่ง อ๋อไม้ไม้ผมล้วนๆจำได้เลย ครับตัดไม้ลอกๆก็ผิด โอเคเราทำทางมา ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ เองก็ ในนอกสลับตรงนี้ออก ดู เสร็จแล้วนะ เออยูยูลาคลิปไปแล้วมั้ง เห็นแล้วครับเอ้ยไม่ใช่เห็นแล้วสวัสดีครับเจ เอาครับสำหรับ part นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกด dislike เอ้ยกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะฮะขอบคุณครับ bye ครับ dislike ไม่ต้องกดนะฮะพูดเล่นๆ ดูทุบท็อตตรงนี้ออกดีไหมมันมีแสงมันมีแสงขึ้นหรือเปล่า ท็อตตรงนี้ออกก่อน เออ เผื่อ monster เกิดเยอะขึ้น เกิดง่ายขึ้นไง เฮ้ยดีว่ะ เอ้าปิดคลิปแต่ลืมกดหยุดอัด